ถ้าเราเปิดประตูแล้ว
ไม่สอนกู
ก็หันหลังก็หันหลังกูอยากเห็น
เอาเอาเออ
เลือดโอ้โวโว
ไปสตาร์ท
ได้ดี ฟูราบิยา ฟูราบิยา มัมมามียา
ฮัลโหลเกมฮัลโหล
เล่นไงอ่ะ
ไม่รู้ลองเล่นยังอ่ะ
เฮ้ยเห็นขาเห็นขาเกมดี
เกม <laughs> เกมเห็นขาเกมดีครับใช่
เที่ยวกดที่ขวาซูมได้กดอะไรได้อีก
มีเลือดอ๋อ
กระโดดกดไม่ได้ เดี๋ยวไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปได้ไกลเหมือน Phasmophobia เลยป่ะพี่เกมนี้
คล้ายๆแต่อันนี้เทียบกว่า
อุ้ย กำลังนะครับ
นะเฮียกว่าอีกอ่ะ
ใช่เทียบกว่าแบบล้านเท่าถ้าเราเปิดประตูแล้ว
ป่ะรออะไร
ไอโมนำเลย เฮ้ยไม่สำรวจข้างล่างก่อนหรอมาถึงก็จะเข้าขึ้นข้างบนเลยอ่ะ
อ๋อ เอาก็คุณให้ผมนำผมก็ต้องนำคุณสิคุณจะไม่ให้ผมตามคุณทำไมล่ะ
ไป เฮ้ยอะไรอ่ะเก็บได้ไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรเนี่ย ใครแม่งอยู่บ้านหรู10 ล้านนะแม่งไม่มีไฟโอ้ยมึงซื้อเสียตังค์ฟรีนะเนี่ยพูดเลย แล้วอะไรเนี่ยโมเก็บอะไรวะ
ได้
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอาจจะหลอนไปเอง
What's up man อ้าวหุยหุยหุย
อุยยังอุยยังอุยยัง
ไอพี่เปิดทิ้งไว้ปะ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ปิดไงอะ
ใช่ใช่ใช่ไหมพี่เปิดทิ้งไว้
อ๋อกด C นั่ง
แป๊บนึงนะปิดไมค์
ของผมเป็นแบบกด V ค้างอ่ะมันถึงจะพูดได้
Control
You awake you awake wake
ไปได้กันนะไปได้กัน
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่โอ้ยเหี้ยตกใจ ผมเป็นคนขวัญอ่อนอยู่
อะไรแดงๆคาปากกาคืออะไรวะ
โอ้ย ไม่โอ๊ะอ้าวล่วง
อ้าว
เอาเหี้ยผมก็ร่วมกัน
ลวงก็ลวงให้หมดได้แหละ
มามา เออ ไอ้เคียมีบ้านหลัง10
ไม่เวลาเก็บของ
ล้านมึงไม่มีไฟให้กูเล่นใช้กันโอ้
เริ่มแล้วเสียงมันเริ่มมาแล้ว มันจุดทอสได้อะกดไงวะ
เฮ้ยทอชคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยประตูปิดเองได้ด้วยเหรอ
อ๋อกูปิดเองกูปิดเอง
ปิดหมด
จุดชอชจุดยังไง
ได้ยินเสียงปะ
เสียงอะไรเสียงอะไรพี่
เสียงดังตึ้งอ่ะ เดี๋ยว
ไม่ได้ยินนะพี่
พี่ปรับปุ่มก่อน
ระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวผมช่วยบริการ
<laughs> Get the fuck out of here
เดี๋ยวผมช่วยบริการ ผมกลัวฮะ
ไอโมไปดินำ
ผมกลัวฮะ
<laughs>
นำไปนำไปคนไม่กลัวผีอะนำไป
เฮ้ยของนี้เก็บได้ปะ
มันหาสีเขียวๆ
ของตรงนี้เก็บอะไรได้ปะ
quest อะ
เก็บไม่ได้หรอไอ้ของขาวนะ
ไม่ได้
มันเปิดประตูแบบมันไม่กลัวผู้ใดเลยจริงๆนะไอโมอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่กลัวไม่รู้อ่ะ ไม่อยากเป็นคนสุดท้ายไม่อยากเป็นคนเดินคนสุดท้ายแถวหลัง
อ๋อผู้อ่ะ
ไม่อยากเดินคนสุดท้าย แล้วพี่คิดว่าผมอยากเดินคนสุดท้ายอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ห้องเดิม
มันกดเก็บได้ปะ
ห้องเดิมปะ
มัน นิวเปเปอร์
เก็บได้ปะ
เก็บไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยแบตเตอรี่
อยู่เสียงเงียบ
ผมได้ยินเสียงอยู่นะ
เฮ้ยวิ่งได้ด้วยกดชิปวิ่งได้
เฮ้ยผมปิดเองอีกเยอะ
กูเนี่ยแหละปิดเอง ตื้อตื้อตื้อ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวความบันเทิงก็มาหามึงอะ
กดปิดไฟฉาย
มันกดปิดไงไฟฉาย
นั่นดิ เสียง jump scare ไม่หยุดแล้วแย่ละได้ยินปะ
ไม่ได้ยิน
ไอ้เหี้ยคนได้ยินคนเดียวเลย
อ้าวมันเล่นพี่อะดิตายแน่
แย่ละ
เขาจ้องจะเล่น
เฮ้ย อันนี้อะไรอะ
พี่ว่าพี่อาจจะโดน
ผมได้ยินเสียงแบบ มัน
ไม่ได้ยินเว้ยไม่ได้ยินเว้ยบอกแล้วเกมเชี่ยนี่ มันเล่นเราทีละคน
อู้
พี่ว่ามันไอ้เหี้ย sense มันมาแล้วตอนเนี้ย ช่วงจังหวะนี้แหละระหว่างที่เราเดินกันเพลินๆเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยหนีไปไหนจะวิ่งไปไหนไอ้โว้
ไอ้โบวิ่งหนีไอ้โบวิ่งหนี
เอ้าแล้วมากันหมดเลยชิบหายเลย
หลบหลบหลบ
โอ้ย
เสียงเกมมันตื่นเต้นอะ เขาขึ้นกันปะ
ได้ยินพี่ได้ยิน
อ๋อเสียงตื่นเต้นเหมือนกันเลยฮะ
ใช่
ใช่ใช่มันตื่นเต้นเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันตาม
แล้วกูปิดไฟฉายยังไงอะไอเวนเอ้ยเกมไม่สอนกู
กูหันหลังละกูหันหลังละกูอยากเห็น
เอาเอา กูหันหน้าสู้ไว้วันนี้ มาแน่ มาแน่ มาแน่ไอ้
คือหัวใจเต้นนี่คือมันมาหรืออะไรอะ
มันอยู่แถวนี้แหละ
จะเหลืออะไรอ่ะ ถ้ามันเปิดประตูมาคือไอโมโดคนแรกอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกลัวไม่กล้าเดินแล้วอะพอเสียงเพลงมันตึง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  เฮ้ย โอเค
เราเป็นนักล่าผีอย่าไปกลัว
อุ้ยแสงไฟข้างหน้า สีแดงๆคืออะไรเอา เปิดไม่ได้
ไอ้ถ้าไฟหมดจะทำยังไงวะเนี่ย
แพ้เลยปะวะเอาขึ้นข้างบน
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยเฮีย โอ้โอ้โอ้โดนเฮียอะไรเนี่ยโอ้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 สัตว์
อะไรครับเนี่ยเกมตลกจริงๆนะเนี่ย
เอ้ย เอ้า พี่วุฒิเหรอ
อ้าวลุง
เออนะพี่วุฒิ
โดนผีลากไปแล้ว
อ้าวแตก
หายแล้วเดี๋ยวเราสองคนแล้วมึง
ว้าว
แล้วมันเก็บของไงพี่
อี
ใช่กด E
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแบตเตอรี่ เราเหลือกันสองคนแล้ว
ไหนอะ ลุงอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันลากพี่มาไกลมากเลยอะ
อ๋อข้างบนข้างบนข้างบนไป
ต้องขึ้นไปช่วยใช่ไหม
ใช่ไป
ใช่ใช่ต้องมาช่วย
เฮ้ย
เห็นเงาพี่อยู่ใช่ปะ
ใช่เห็นอยู่
โอ้ยเฮีย ผมล่วงอีกแล้วอะ
ไปไงวะ
ไอโม
ว่าไง
อยู่ไหนอะ
ชั้นสอง
กูอยู่ข้างล่างกูล่วงลงมา
โอ้ สู้ๆอ่ะ <laughs> ไปรับลุงก่อนดีกว่า They got back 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 from the back tonight
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
อุ้ย อู้
เฮ้ยเฮ้ย เป็นใครวะเนี่ย
อืมใช่
เฮ้ยโอ้ยมึงทำอะไรกูเนี่ยโอ้โหเฮียเอ้ยแม่ง คุณลุงผมมาแล้วลุง
อ้าวนี่ไงเจอแล้วโอ้โหกูหาทางตั้งนาน
กดตัว R ค้างเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
ทำไมผมกดไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น
เนี่ย
หรือว่าโมมีพยาบาล
อ่าลุงเหรอ ลุงเอาเลือดไปใช่
พี่มี
เอาแล้วลุงไปไหนอะ
โอ้โหแม่ง
โอ้ my lord
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
เอ้ยมันมีเสียง ใครกินของสดอะไรเหรอวะ
หิว
เฮ้ย
เห็นอะไรปะ
โอ้โหเมื่อกี้นี้ต่อหน้าต่อตากูเลย
แย่ละ
เราเป็น
ไปดีกว่า
นักล่าผีอย่ากลัว
อุ้ยลงล่าง มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนผีมันอยู่ข้างบน
แล้วเรามีหน้าเราต้องทำไงถึงเกมจะจบ
ไม่ทราบครับ
อุ้ยมันมาเสียงตึกอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวไอโมไปไหนแล้ว
ไอโมอยู่คนเดียว ไอโมไม่ได้เสียบหัวฟังแน่เลยไอเชนี่เหลี่ยม
ไม่เกี่ยวดิก็ได้ยินปกติไม่มีอะไร
เอ้ยไอยุทธไอโมเหลี่ยมไอโมไม่ถูกฟัง
ไม่ใส่ไม่ได้ใส่
แก๊สแก๊สแก๊สที่มันนึก
แต่หูฟังมันจะน่ากลัวกว่านะ
ไหม
ก็เกมมันตลกอะดิ อุ้ยเจออะไรอะ โอ้ กูแอบดีกว่า
ไม่คุ้มเลยว่ะ60 บาทอะถ้าเกมซื้อมาเล่นแล้วตลกอะ ไม่คุ้มเลยว่ะ
แป๊ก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  ก็อยากรู้ไงว่าเกมมันทำอะไรได้ไงก็เลย
ใครเปิดประตูอะ
เงียบมา ไม่ใช่ผมละ
แย่ละยุทธเราตายกันแน่
ฮ่า
อย่ากลัวพี่ คนเราจะตายยังไงก็ต้องตาย
ไปยุทธนำพี่หน่อย
โหเคลื่อนที่ไวมากเลยนะประเด็นอะ
เมื่อไหร่เสียงหัวใจมันจะหยุดเต้น
กูไม่ไปไหนทั้งนั้นละกูอยู่ในห้องอย่างเดียวละ
ไอ้โมไอ้โมโม เกมตลกโม
อ๋อเกมตลกนะโอเค
ใช่ใช่เกมตลก แล้วพี่มีถ่านไหมเนี่ยแบตจะหมดหรือยัง
คือถ้าถ่านหมดก็เราก็ตาย
ได้ยินเสียงผมเปล่าคุณอยู่ตรงไหนกันน่ะ
เนี่ยได้ยินเสียงเปิดประตูละ
อยู่ไหนมาไปช่วยแล้วอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เนี่ย
เอ้ามาแอบอะไรกันตรงนี้เนี่ยไปดิ โอ้ย
นี่ไงล่ะ
อะไรเนี่ยโอ้โห ไม่ตลกนะครับ
ตามไปโมตามไปโมตามไปโม
ช่วยด้วยประตูล็อกประตูเปิดไม่ได้
เย่ละ
ช่วยด้วยผมเปิดประตูไม่ได้
มึงปล่อยกูได้แล้วไอ้ผีเวร ช่วยผมด้วยมันปล่อยผมอยู่ห้องพี่เลยนี่หว่า เฮลเฮล
อ้าวแล้วเมื่อกี้ผมถือถ่านไปแล้วอะแล้วถ่านไปไหนวะเนี่ย
มันอยู่ตรงข้างหน้าพี่ไอ้ตรงขึ้นบันไดชั้นสองอะ
ถ่านอยู่ที่พี่ปะ
ผมอยู่ตรงบันไดชั้นสองอะตอนเนี้ย ตื้อตึง ตื้อตื้อตื้อตึงกำลังลงไปอยู่ลุงอยู่ชั้นล่างกันใช่ปะกำลังลงมา
เป็นโมยนี่
ให้ช่วยตัวเองไปก่อน
อ้าวยังไงวะช่วยตัวเอง อ๋อ
ตอนเนี้ยประเด็นคือแบตเตอรี่ผมไปไหนอยู่ที่พี่วุฒิปะแบตเตอรี่
เออมาอยู่ที่พี่วะ
อ๋อใช่อยู่ที่พี่วุฒิ ไม่มันมีกดกรีดให้ได้ไง
อ่ะส่งแล้ว
โอเค แล้วให้ผมทำอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย กินอะไรวะ เออแบตผมจะหมดแล้วอ่ะ
อะไร
ไม่ให้เราทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูคลิปก่อน
มันบอกให้หาครีเซเลนอะไรสีเขียวลูกพระจันทร์สีเขียวแต่ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
อ๋อมันให้หา
แบตจะหมดแล้วอ่ะ
ก็ต้องอยู่แถวข้างบนวะ
ไม่รู้
แต่ในโมยา
โอเคครับ
เออพี่ก็จะหมดแล้วไม่เป็นไรโมยังมีไฟอยู่
What
ตามโมไง
ไปฉายผมหมดแล้วอะเด็ก
แย่ละ แล้วตอนนี้ใครเติมแบตไปบ้างเนี่ยกด6เติมแบต
ไม่มีอ่ะ
อ๋อของผม
แบตผมก็จะหมดแล้วเหมือนกัน
มีของผมมีอีกสองก้อนนี่หว่า
ก็ใส่ดิ
ใส่ไงอะกดหก
เอ้ยเอามาให้กูก้อนหนึ่งดิกีบให้กูหน่อยก้อนหนึ่งโอเค
ให้ไงวะ
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
กด 6แล้วกดทีกับที ใส่ถ่าน
ใส่
แล้วมันจะใส่ถ่านยังไงอ่ะ
เออ
รอแบตหมดมั้ง แบบพอมันดับหมดปุ๊บก็ใส่เลย
เฮ้ยอะไรอะ กุญแจ กดไม่ได้
เฮ้ย เอ้ย
เลือด โอ้โวโว ไอ้ดอกใจเย็น
เซ็ตหยอดสองห่อใส่ไข่
ขึ้นดีกว่ากูขึ้นดีกว่า ข้างล่างมันดูแปลกๆไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น
ขึ้นด้วย ขึ้นด้วยเปิดขึ้นมาด้วย
โอเค
ตอนนี้คือพี่วุฒิกับไอโมโดนแล้วแต่นี่ยังไม่โดนกูไลน์ต่อไปแน่นอน
กูไม่รู้มันให้ทำอะไรอะดิมาลงล่างกันดีกว่า
นี่เดินมาตรงนี้
ไหนไปไหนอ้าวลงดิลง
เอา
อุ๊ยเสียงอะไรอะ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ให้ทำอะไรอ่ะ <laughs> อยู่ที่สูงอยู่ที่สูง
ตอนนี้ปีน อยู่ที่สูงเว้ยปลอดภัยเว้ย
<laughs> ตะกะ
เอาเฮ้ยไฟฉายมันรีใหม่เหรอ
ถ่านเนี่ยมันใช้ถ่านไปแล้ว
เดินมาใช้ถ่านเนี่ยพี่ไฟหมดแล้วเรียบร้อย
ว้าว
หวังพึ่งพวกเจ้า
ไป ไปเถอะไป
อุ๊ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยตรงนี้เลยเอ้ยไปไหนแล้ว
ไม่รู้ขึ้นบันไดแล้วขึ้นบันไดแล้วขึ้นบันไดแล้ว
กูไล่กูไล่กูไล่ มึงอยู่ไหน
อยู่นี่พี่เอ้าพี่วุฒิไปไหนแล้วมานะ
พี่อยู่บันไดอะ
อ้าว
เราทิ้งพี่วุฒิไว้ตรงนั้น
เฮ้ยปืน
อุ้ยปืนใช้ปืนดิ
แล้วทำไมหยิบยิงทำไมมีปืนแล้วมึงหยิบยิงไม่ได้
อุ้ย M1 กาแลนปืนกูเลยเนี่ย
หรือมันหยิบได้หรือมันต้องทำ quest ก่อน
มันหยิบไม่ได้อ่ะ อ้าวแล้วโมยมันนะอ๋ออยู่นี่บุจิบุจิบูนมาชันละ
ผีปีนบันไดไม่เป็นหรอวะ
เดี๋ยวเรารอจังหวะให้มันตึกตึกหายก่อนยุด
เกมนี้มันจะจบยังไงอ่ะ
มันให้ทำ quest อะดิด้านซ้ายอะแต่มันหาไม่เจอลุงอยู่ไหนอะ
ออกตามมันอะ อยู่บนบันไดอะ
โอเคลุงยุด
เนี่ยดูดิลุงวุฒิผมเจอปืนอ่ะหยิบไม่ได้อ่ะ
แสดงว่ามันน่าจะไล่ยุดอยู่มั้งตอนนี้
เหรอ
มัน
ก็มา
ลองเดินมาดูดิ
ครับ
ไม่ไอเราก็หัวใจสั่นอยู่นะ Come and fight <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมไม่เปิดประตูมาปุ้มไอโมไป
กลัวบาทหลวง
เจอดาบผีเลยนะ
ชุดอัศวินไม่ได้ทำให้เองดูแข็งแกร่งขึ้นหรอกเว้ยมันแค่ปกปิดความกลัวของมึงเอาไว้มันไม่สามารถปกปิดความจริงของมึงได้เว้ย
ใช่ละ แสดงมันอยู่แถวนี้วยุทธ หน้ามึงเศร้าแล้วเนี่ยหน้าไปเหอะปะแม่งไม่มาแล้วปะช่างแม่งวิ่งแล้ว ลุงมารับแล้วปะลุงอยู่ไหนชั้นสองใช่ปะ
อยู่นี่เดินมาตรงบันไดที่ไม่ใช่ไอ้บันไดแดงอะที่เราลงกันมาเมื่อกี้
อ๋อได้ยินเสียงแล้ว
ใจแดงไหนวะ
มีคำ
ที่มันมีกุญแจ
อยู่ไหนอะ อ้าว
นี่ทางล่างข้างล่างไปด้านซ้าย
แป๊บ
ล่างไปด้านซ้าย
ที่มองเอากุญแจแล้วไม่ได้
ไปรับพี่วุฒิกัน
นี่ทางนี้ทางนี้พูดผิดทางผิดทาง Steady เนอะ
พี่วุฒิผมมารับแล้ว
<laughs> ลุงกลัว
เฮ้ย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  อ้าว ไม่นะ
ใครใครไปอ่ะลุงกูเหรอ
เฮียไม่อยากเล่นแล้วว่ะไอสัตว์จับสแกร์ไม่หยุดเลย
เอามันไล่ลุงด้วยโอ้โหเอาล่วง
ลุงอยู่ไหนอะ
กูล่วงว่ะยศ
โดนลากไปแล้วเลย
ไม่เป็นไรกูลงมามึงละ
ลากไปไหน
ตายแล้วเหรอลุงตายแล้วเหรอ
มันลากไปไหน
ใช่ ผีลากไปแล้ว
เนี่ยแล้วคือกูก็หาไอ้เขียวๆมึงไม่เจอเนี่ยมึงให้กูทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
ลองไปหาดูไหมว่ามันให้ทำอะไร
เฮ้ย
เห็นละไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันบินอ๋อเนี่ยลุงเนี่ยลุงยุดปะ
ไปประตูเมื่อกี้ประตูมัน
โอ้ยไม่อยากเล่นเอาใหม่ดีกว่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่กลัว
อ้าว โอเค
เอ้า
<laughs>
<laughs>